ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันนะครับกับมารวยด้วยกัน BY speedtrain นะครับ เรื่องดีๆมีสาระนะครับ กับบริษัทมารวยด้วยกัน วันนี้นะเราจะพาท่านนะครับ สมาชิกแล้วก็ท่านที่สนใจในการบริโภคนะครับ กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่ากาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ดีอย่างไรนะครับภีมคอฟฟี่ดีตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ครับกาแฟภีมคอฟฟี่นะครับทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพที่สำคัญนะครับหอมอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นโอ้โหอันนี้หลายท่านได้ลองรับประทานแล้วนะครับรู้สึกอร่อยจริงๆนะครับเนื่องจากว่ากาแฟ สูตรสมุนไพรตัวนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีน้ำตาลนะครับไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลคาเฟอีนน้อยนะฮะที่สำคัญนะครับคือสูตรเจ 100% เพราะนั้นท่านที่ทานเจนะครับมั่นใจได้ 100% เลยนะครับ ในส่วนนะครับ กาแฟสมุนไพรนะครับดื่มแล้ว ได้อะไรบ้างดื่มประจำนะครับได้อะไรนะครับก็จะช่วยเสริมสร้างนะครับภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและสมองนะครับเนื่องจากมีส่วนผสมของวิตามิน B6 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ดื่มนอกจากจะได้ ดื่มในรสชาติของกาแฟแล้วนะครับสุขภาพดีด้วย โรงงานผลิตนะครับของบริษัทมารวยด้วยกันนะครับก็เป็นบริษัท MD Life International จำกัดนะครับมั่นใจได้ด้วยมาตรฐาน GMP นะครับ รวมทั้งนะครับ เลขที่อย.ด้วยนะครับในตัวสินค้าเพราะฉะนั้นผู้ดื่มนะครับมั่นใจได้ 100% เลยนะครับในการบริโภคกาแฟภีมคอฟฟี่ นะครับซึ่งเป็นโรงงานผลิตกาแฟภีมคอฟฟี่นะฮะของบริษัทมารวยด้วยกันเลยนะครับ3ผลลัพธ์แห่งความมุ่งมั่นนะครับคือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับนอกจากว่าสินค้าดีแล้วนะครับผู้บริหารนะครับของบริษัทมารวยด้วยกันนั้นนะครับยังได้รับรางวัลสุดยอดนักธุรกิจอาเซียนนะครับ ปี 2019 นะครับรางวัลสุวรรณกายปี 2562 นะครับแล้วก็รางวัล แห่งความสำเร็จนะครับธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับหรือ SO 2019 ด้วยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับว่าจะเป็นโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP นะครับและไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าเองนะครับที่ได้รางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมด้วยเพราะฉะนั้นมั่นใจนะครับ ผู้ดื่มมั่นใจได้ 100% เลยนะครับว่าสินค้าดีจริงๆ และที่สำคัญนะครับ ท่านที่เป็นอิสลามนะครับก็สามารถดื่มได้นะครับเนื่องจากว่ากาแฟภีมคอฟฟี่เนี่ยนะครับได้มีการ ส่งนะครับเพื่อทำการตรวจสอบนะครับในเรื่องของ เครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับส่งทุกปีตรวจสอบทุกปีนะครับซึ่งผ่านการรับรองฮาลาลมาเรียบร้อยแล้วซึ่งมั่นใจได้แบบ 100% เลยนะครับในการบริโภคกับกาแฟภีมคอฟฟี่ และที่สำคัญนะครับกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับในภีมคอฟฟี่นั้น1ห่อมี15ซองก็จะประกอบไปด้วย ที่เป็นส่วนผสมสมุนไพรนะครับถึง22ชนิดไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือโสมใบแปะก๊วยน้ำมันรำข้าวนะครับต่างถังเช่าโกจิเบอรี่มะรุมอ่อนส้มแขบแครอทกระบองเพชรถั่วขาวเมล็ดองุ่นกาแฟคั่วอาราบิก้าแอลคาร์นิทีนเบต้ากลูแคนนะครับแอลกลูตาไทโอนแคลเซียมอะมิโนอะซิคิเลกซูคราโลสแมกนีเซียมอะมิโนอะซิคิเลกลูทีนวิตามิน B6 นะครับและโครเมียมพิโคลิเนตเห็นไหมครับเยอะแยะเลยนะครับสำหรับกาแฟภีมคอฟฟี่นะครับคัดสรรสารสกัดพิเศษจากสมุนไพรนะครับนะในธรรมชาตินะครับเพื่อผู้บริโภคโดยเฉพาะและนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับเมื่อเราดื่มประจำนะครับเป็นการนะครับผสมสุดยอดแห่งราชาสมุนไพรนะครับช่วยบำบัดบำรุงฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายนะครับช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายนะครับและก็ช่วยบำรุงอวัยวะภายในพูดง่ายว่าบริโภคกาแฟเป็นประจำนะครับได้ดูแลสุขภาพไปในตัวด้วยนี่คือสุดยอดนะครับแห่งกาแฟคุณภาพนะครับและที่สำคัญนะครับสารสกัดนะครับที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโสมเห็ดหลินจือถังเช่าเมล็ดองุ่นโกจิเบอร์รี่นะครับแอลคาร์นิทีนซึ่งแน่นอนว่านะครับเรากาแฟภีมคอฟฟี่นั้นนะครับได้มีการนำเข้าสารนะครับเพื่อให้เป็นไปตามความปลอดภัยนะครับเราถือเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นหลักเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพนะครับในเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรือท่านที่มีปัญหานะครับเรื่องระบบไหลเวียนของเลือดนะครับที่เกิดจากไขมันภีมคอฟฟี่นั้นนะครับครีมเทียมในภีมคอฟฟี่เนี่ยนะครับทำจากน้ำมันรำข้าวนะครับไม่มีไขมันทรานส์เพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันนะครับไขมันในเลือดสูงอะไรเหล่านี้นะครับท่านสามารถบริโภคภีมคอฟฟี่ได้นะครับเพราะไม่มีไขมันทรานส์และนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับท่านที่เป็นเบาหวานนะครับย้ำนะฮะท่านที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถบริโภคกาแฟภีมคอฟฟี่ได้นะครับเพราะว่าภีมคอฟฟี่นั้นใช้ซูคราโลสนะครับเป็นสารให้ความหวานนะครับที่ไม่ให้พลังงานเพราะฉะนั้นท่านที่มีปัญหาหรือมีสุขภาพนะครับเกี่ยวกับเบาหวานนี่ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะหวานขนาดนี้นะครับบริโภคได้ไหมบริโภคได้เลยนะภีมคอฟฟี่นะครับ หลายท่านสงสัยนะครับในเรื่องของกาแฟภีมคอฟฟี่เนี่ยนะครับมี L-Carnitine ที่เป็นส่วนผสมเนี่ยนะครับซึ่งเป็น J 100% หรือเปล่าเนี่ยหลายคนถามมาเยอะนะครับก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่า L-Carnitine ที่ผสมอยู่ในกาแฟภีมคอฟฟี่นะครับเป็นสารสังเคราะห์ขึ้นมานะครับไม่ได้จากเนื้อนมไข่เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นสูตร J 100% แน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าสินค้านะครับได้มีการจัดจำหน่ายนะครับและเป็นสินค้าขายดีนะครับดังนั้นผู้บริโภคนะครับเวลาสั่งซื้อนะฮะก็แนะนำให้สั่งซื้อจากตัวแทนจำหน่ายหลักนะครับแล้วก็ ผู้สั่งซื้อก็สามารถสังเกตนะครับตาม สัญลักษณ์นะฮะที่ผมได้แจ้งไปนะครับได้โชว์ไปหน้าที่บรรยายอยู่นี้นะครับเพื่อป้องกันนะครับได้สินค้าแท้แบบ 100% นะครับเพราะฉะนั้นสั่งซื้อครั้งใดนะครับหานะครับสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายตรงเลยนะครับซึ่งมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศนะครับหาซื้อง่ายนะฮะนะครับหาซื้อง่าย นะครับที่สำคัญนะยิ่งอายุมากต้องยิ่งดูแลตัวเองนะครับอย่าปล่อยให้ร่างกายร่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับนึกถึงสุขภาพนะครับนึกถึงกาแฟภีมคอฟฟี่ แน่นอนครับหากท่านเห็นคลิปแล้วต้องการบริโภคนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถสั่งซื้อพร้อมสมัครสมาชิกได้นะครับราคาเพียง200 บาทเท่านั้นนะครับโดยปกติราคาจะอยู่ที่350 บาทเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับก็กดสั่งซื้อได้เลยหรือสั่งซื้อนะครับได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านนะครับก็หวังว่าวันนี้นะครับคงจะมีนำเสนอเรื่องของสาระดีๆนะครับในกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับท่านที่สนใจนะครับติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านได้เลยนะครับขอบคุณครับนะครับและก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเราจะนำเสนอคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ